อะไรนะ ไอ้โล้น จะเป็นทนายเหรอ ฮัลโหล ได้ทนายใหม่แล้ว โอ้โห ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอัจฉริยาย นะครับโล้นนะครับประกาศตัวนะครับอยากเป็นทนาย ฮะอยากเป็นทนายให้ นะ ออกตัวก็ดีก็ได้อยากเป็นทนายให้แล้วโล้นเหรอ ไปเคลียร์คดีเก่าๆก่อน ที่เทลูกฟาร์มมาเนี่ยไปเคลียร์คดีเก่าๆก่อน สี่คงสี่คิ้วเนี่ยที่ไปเทลูกฟาร์มมาเนี่ยไปเคลียร์เขาให้ได้ก่อน นะไปเคลียร์ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาทำ ใช่ปะ ไปเคลียร์คดีฟาร์มเก่าๆให้ได้ก่อนนะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ โล้นเสนอตัวอยากเป็นทนายยื่นฎีกา <coughs> โอ้โหสารรูปกูหมดสภาพเลย นะครับ ไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วนะ จ้างผมไหมล่ะ1 ล้านจ้างผมไหมล่ะ มึงไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยโล้นเอ้ยนะครับ คดีตายายมึงทำแพ้เลย เข้าใจปะ คดีตายายมรดกที่ดินมึงยังทำแพ้เลยมึงยังมีหน้ามาคุยอีก มึงยังมีหน้ามา โอ้อวดอีกกูก็ยอมใจกับมึงแล้ว จริงๆ นะครับคดีมึงยังทำแพ้เลยคดี มึงน่ะมันเก่งใต้โต๊ะ นะครับมึงน่ะมันเก่งใต้โต๊ะมึงเสนอตัว จะเป็นทนายให้กับป้าโอ้โห สารูปหนังหน้าไหนสินะโอ้โห มันหน้ามันโหนกนะดูใครจะไปจ้างมึง นะครับ นะ คดีมึงทำแพ้เลย กี่คดีอย่าให้พูดไหมว่ากี่คดี แพ้ไม่ว่าเทลูกฟาร์มอีก เทลูกฟาร์มไม่ว่าจะตบทรัพย์ลูกฟาร์มอีก ให้โล้น โอ้โหเสนอตัวจะเป็นทนายให้วะ นะครับเขาไม่มาเอามึงหรอก นะครับนะ นะครับนะเมื่อเช้าเห็นขึ้นไลฟ์สดเหรอ เยาะเย้ยกูโอ้ไม่ให้หมูบินเข้าไปยุ่ง มึงก็ต้องเสือกเข้าไปยุ่งเข้าใจป่ะ มึงมาถูกไล่รุ่นพี่กูมันรุ่นน้องเข้าใจป่ะ กูเลยมันรุ่นน้องมึงเลยมันรุ่นพี่ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะไอ้โล้น ไอ้ชิบหาย พูดอะไรไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยนะ นะครับพูดอะไรไม่ดูหนังหน้าตัวเองไม่ดูสารรูปตัวเองเลยว่า เขาจะจ้างเป็นทนายหรือเปล่า เปิดตัวทนายแล้วนะครับล่าสุดนะครับพี่โลนะครับ แต่ละรูปหนังหน้าออกมานั่งเยาะเย้ยมึงนะ คนอย่างมึงนะถ้าแท้คนอย่างมึงอะมันเป็นแบบนี้โลนคือคนอย่างมึงไม่มีใครเอาแล้วเข้าใจปะ คนอย่างมึงเนี่ยไม่มีใครเอาแล้ว นะเขาคงไม่จนตอกไปเอาเป็นทนายหรอกเวร ทนายเก่งๆในประเทศมีเยอะแยะ มึงเป็นทนายระดับล่างหางแถวอะไรปะ อย่าสะเอะขึ้นไปเทียบคนอื่นเขา มึงเป็นทนาย ที่ไม่ได้เรื่องอ่ะ <coughs> ขนาดคดีตายายมรดกมันสู้เขาแพ้เลย มึงเอาเวลาไปดูคดีอีดำเมื่อวันที่2 กันยายนเนี้ย นะ เอาเวลาไปดูคดีอีดำเมื่อวันที่2 กันยายนเนี้ย นะครับว่ายังไง นะโล้น <coughs> ไม่ต้องมาเสนอหน้า เสือกเรื่องอื่นเขาหรอก ทุกวันนี้คดีฟาร์มไม่มีอ้อนวอนอยากได้คดีฟาร์มทำ เหรอ ฮะ ทุกวันนี้คดีฟาร์มไม่มี อ้อนวอนอยากได้คดีฟาร์มทำอยากได้งานทำ ไม่มีใครจ้างแล้ว คนจ้างก็ไม่มีใครก็ไม่มี เหรอ กูเห็นมึงแล้วกู ทุเรศมากอ่ะคือเห็น กูจริงๆกูไม่อยากให้ค่ามึงเลยนะช่วงเนี้ยจริงๆแล้วนะครับไม่อยากให้ค่ามึงเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ นะครับไม่อยากจะให้ค่ามึงเลยแม้แต่นิดเดียวคนอย่างมึงอ่ะ นะครับ เปิดตัวทนาย เราเป็นทนายกับป้า กูก็ยอมใจมึงแล้วชิบหายนะกูก็ยอมใจมึงแล้ว นะ คดีแล้วก็แพ้แพ้แพ้ นะครับนะ คดีแล้วก็แพ้แพ้แน่จริงมาจ้างผมนะครับแน่จริงมาจ้างผมนะผมทำให้ชนะใสๆชนะใสๆ ชนะใสๆใส่หัวไปไกลตีนมึงอะเรื่องไปเสือกเรื่องเขาเข้าใจปะ เขาไม่ให้กูเสือกมึงก็ไม่ต้องเสือก เข้าใจปะ มึงเอาเวลาไปดูคดีฟาร์มลูกฟาร์มมึงเหอะอีดำเนี่ย เข้าใจปะวันที่2เนี่ยยังไงต่อไป นะเอาเวลาตรงนี้ดีกว่า มึงเชื่อกูดิ นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับอย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเลือน นะครับ <laughs> ผมแม่งฮาเลย ผมเข้าไปดูมันไลฟ์สดมาเช้าเนี่ย FC แล้วนะผมแบบ ทุเรศมากมี FC ส่งมาให้ดูผมก็ไม่อยากดูมันหรอกนะไม่จำเป็นจะส่งมานะทุเรศ นะครับ นะ <coughs> วันๆไม่ทำอะไรครับคิดอย่างเดียว หาเงินไปตีหม้อ คิดอย่างเดียวหาเงินไปตีหม้อ นะครับคิดอย่างเดียววันๆไม่ได้คิดอะไรเลย นะวันๆมีอยู่เรื่องเดียวหมกมุ่น นะครับจะหาเงินที่ไหน จ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้าน สำนักงานก็ถูกปิดไปแล้ว ถูกยุบไปแล้ว ใช่ปะ นะครับก็ฝากคิดด้วยนะโล้น ไม่ต้องเสนอหน้า นะ เปิดตัวทนายโล้นนะครับ กูก็ยอมใจแล้วผมก็ยอม นะครับ ใครเอามึงก็บ้าแล้วเขาคงไม่จนต่อไปเอามึงหรอกนะครับทนายคนใหม่เนี่ยที่จะมาร่างฎีกาเนี่ย มึงไม่มีสิทธิ์แม้จะคิด ใช่ปะ มึงพูดอะไรมึงหน้าด้านมากเลยนะ ฮะ มึงพูดอะไรมึงด้านมากเลยอ่ะมึงหน้าด้านมากเลยมึงพูดอะไรอ่ะ มึงเป็นอะไรที่พูดแบบ โคตรหน้าด้านหน้าทนมากเลยนะกูไม่เคยเจอคนแบบ หน้าด้านหน้าทนแบบมึงมาก่อนเลยนะเนี่ยมึงคนแรกเลยเนี่ยที่กูเคยเจอเนี่ย ให้โรถ นะครับ หิวแสงเกาะคอนเทนต์คนนู้นไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะว่ากูทำคอนเทนต์มึงก็คอนเทนต์ เห็นไหมครับสี่ นะก็ฝากให้คิดด้วยนะครับนะฝากไปถึงไอ้โล้นนะครับนะ นะ เหนื่อยใจครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยใจที่มีคน แบบไอ้โล้นแบบนี้นะพี่ครับนะโอเคครับขำๆนิทานครับนิทาน